มาถึงเรื่องราวของสองนักแสดงหนุ่มกันดีกว่านะครับสองคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าวนเวียนมาเจอกันแล้วก็ทำเอาสาวๆหลายคนน่าจะกรี๊ดอย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คือหนุ่มชเวอูซิกนะครับกับ Son Suk Ku นั่นเองครับ ข่าวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆของสองนักแสดงหนุ่มระดับท็อปของวงการบันเทิงเกาหลีเลยก็ว่าได้นะครับอย่างชเวอูซิกและ Son Suk Ku นั่นเองนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยได้มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าทั้งคู่จะมาประชันบทบาทร่วมจอเดียวกันในซีรีส์เรื่องใหม่ครับโดยทางต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มทั้งสองคนนะครับได้เผยว่าชเวอูซิกและ Son Suk Ku เนี่ยอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายในการเซ็นสัญญาแล้วครับซีรีส์ที่ชเวอูซิกและ Son Suk Ku จะแสดงร่วมกันนี้นะครับมีชื่อว่า Murder DIEary นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการนำเว็บตูนยอดฮิตชื่อเดียวกันมาสร้างเป็นซีรีส์นะครับโดยทางซูปที่เป็นเอเจนซี่ของชเวอูซิกได้เผยว่านักแสดงหนุ่มชอบบทซีรีส์เรื่องนี้มากครับเช่นเดียวกันกับทาง เอส บี ดี Entertainment ที่ได้แสดงความเห็นความเห็นของ Son Suk Ku ออกมาในทิศทางเดียวกันนั่นเองครับสำหรับ Murder DIEary นะครับจะเป็นเว็บตูนแนว Dark Comedy สุดระทึกที่เล่าเรื่องราวของอีทังผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งครับที่บังเอิญพลั้งมือสังหารฆาตกรต่อเนื่องครับส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนพยายามที่จะจับกุมตัวอีทังให้ได้นะครับโดยชเวอูซิกจะมาสวมบทเป็นอีทังส่วน Son Suk Ku จะมาสวมบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนนั่นเองครับด้านชเวอูซิกนะครับเขาก็มีผลงานการแสดงที่โดดเด่นมากๆพูดชื่อแล้วเนี่ยคุณผู้ชมรู้จักแน่นอนไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ Train to Busan หรือว่า Parasite นั่นเองครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีผลงานการแสดงในซีรีส์เรื่อง Our Beloved Summer ด้วยครับส่วน Son Suk Ku นะครับมีผลงานการแสดงในซีรีส์ดังหลายเรื่องเช่น Mellow is My Name ดี พี ขอโทษครับ Mellow is My Nature ดี พี โดยซีรีส์เรื่อง My Liberation Notes ที่เขาร่วมแสดงก็กำลังออนแอร์อยู่ในขณะนี้นั่นเองครับ รอดูเลยนะครับ
เข้มข้นเข้มข้น My Liberation Note เนี่ยก็คือกำลังดังมากๆตอนนี้
แน่นอน
จริงๆแล้วเป็นซีรีส์ที่หลายคนไม่ได้แบบคลิกไปเปิดดูหรอกแต่ปรากฏว่ากระแสมันดังมากในโซเชียลนะคะ
อ่า ครับ
ใน Facebook เนี่ยขึ้นมาในทุกๆฟีดเลย เขาบอกว่าเป็นพระเอกยิ้มยากแต่พอยิ้มให้สาวๆละลายเลยอะ
เออ แต่ว่าจริงๆคือเขาน่าจะเหมาะกับบทบาทในการที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนมากๆเลยนะครับซึ่งหนึ่งคนเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับบทโอ้โหมือสังหาร
เออ ค่ะ
น่าน่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
อืมรอติดตามกันได้เลยนะคะ